ว้าว ทุกคนมาชมต้นไทรค่ะ แปลกจังเลย ลูกเล็กๆ นี่คือลูกต้นไทรค่ะทุกคน รักจังไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะว่าต้นไทรเขาจะมีลูกแบบนี้ ดูสิลูกเล็กๆ เต็มต้นไปหมดเลยถึงยอดไปเลยนะคะ ทุกคนทุกกิ่งทุกยอดมีหมดเลย ลูกของเขาจะเล็กๆ กลมๆนะคะ สีเขียวแบบนี้นะคะ กระจัดกระจายอยู่ทุกกิ่ง ว้าว มีนก กระจัดกระจายอยู่ทุกกิ่งของต้นไทรเลย ต้นไทรต้นนี้ไม่รู้เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรนะ แต่รู้ว่าเป็นต้นไทรเนาะรักจังเอามาปลูกไว้ตรงบริเวณข้างลานซักล้างตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เขาช่วยบังแสงแดดค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ อยู่ด้านข้างของลานซักล้าง หลังบ้านของรักจังเองนะคะ ทุกคน ตรงนี้นะคะที่ทุกคนเห็นตรงนี้จะเป็นราวตากผ้านะคะ นี่จะให้ดูต้นไทรค่ะ ทุกคนดูรักจังปลูกไว้2ต้นเนาะปลูกไว้ประมาณเข้าสู่ปีที่2แล้วนะคะ ทุกคนต้นของน้องสูงใหญ่แล้วนะ สูงลิบไปถึงนู่นแล้วนะคะ รักจังไม่ได้ตัดให้เขาเตี้ยลงเนาะแต่ว่ากิ่งก้านเขายื่นออกมาก็ยังไม่ได้ตัดแต่งเขานะคะ ก็ปล่อยเขาไปก่อนเนาะเพราะว่าในจุดนี้ไม่ได้เกะกะอะไรเนาะเพราะรักจังปลูกไว้ด้านข้างของลานซักล้างให้เขาเป็นร่มเงาบังแสงแดด เพราะว่าด้านนี้จะเป็นด้านทิศตะวันออกนะคะ เวลาพระอาทิตย์ขึ้นแดดก็จะสาดส่องเต็มๆเลย ก็จะทำให้สาดส่องเข้าไปบริเวณห้องครัวนะคะ ตรงนั้นจะเป็นบริเวณห้องครัวที่รักจังทำเป็นระแนงบังเอาไว้เนี่ยนะคะลานซักล้างแล้วก็ขึ้นไปบนบ้านก็จะเป็นห้องครัวนะคะ แต่ในจุดนี้นะคะรักจังพาเพื่อนๆมาชม ดอกไทรค่ะ ดอกไทรที่เขาขึ้นกระจัดกระจายเรียกว่าออกลูกเต็มต้นเลย ไม่เคยเห็นเลย ไม่รู้ว่าลูกของเขาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะแต่ก็ไม่น่าจะว่าใช้ประโยชน์อะไรได้ คงจะกินไม่ได้หรือว่าเอาไปทำอะไรไม่ได้แน่นอนเลย เพราะว่าเป็นต้นไทรนะคะ ทุกคนเนาะแล้วจังก็เพิ่งจะเคยรู้ว่าเขามีลูกด้วย ก็เพิ่งจะเห็นเพิ่งจะมาสังเกตนะคะ เมื่อกี้มารดน้ำต้นไม้ฝั่งนี้เนาะก็จะมีต้นสวนผลไม้ของรักจังก็จะมีต้นมะม่วงอยู่รักจังก็มารดน้ำต้นไม้ฝั่งนี้นะคะ ก็เลยมาสังเกตมองเห็นต้นไทรว่าเขาออกลูกแบบนี้ด้วย ดกเต็มเลย ลูกเล็กๆโอ้เพิ่งจะสังเกตค่ะทุกคน ใครรู้จักบ้างเอ่ยว่าต้นไทรนี้เขาเรียกไทรอะไรนะเขาคงเป็นไทรใบแหลมแหละค่ะทุกคนสามารถตัดแต่งได้นะคะ แต่รักจังมันยังไม่ได้ตัดแต่งน้อง แต่ว่าลูกของเขาอะสิเพิ่งจะเคยเห็นครั้งแรกเลยจริงๆ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าต้นไทรมีลูกด้วย เดี๋ยวต้องมาตามชมนะคะว่าลูกของเขาจะโตใหญ่กว่านี้แค่ไหนกัน แล้วเขาจะเปลี่ยนสีไหมตอนนี้เขาเป็นสีเขียวอยู่เนาะ วันนี้เป็นวันที่ 21 เดือนธันวาคม ปี 2566 นะคะ เดี๋ยวรักจังจะมาติดตามชมน้องอีกนะคะ ว่าน้องต้นไทรเนี่ย ลูกของเขาจะใหญ่โตกว่านี้ไหม แล้วจะเปลี่ยนสีไหมเอ่ย ชมต้นไทรออกลูกกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ